หนูรู้ว่าพี่เบิร์ดไม่ไหวโมอมีนาอัปเดตล่าสุดเบิร์ดดีขึ้นขนาดไหนแล้ว นางร้ายหน้าสวยโมอมีนาเปิดใจถึงเรื่องคดีพี่สาวที่รักแตงโมรับทำใจไว้แล้วว่าคดีจะยาวนานย้ำอยากให้ทุกคนออกมาพูดความจริงรับได้หากเป็นอุบัติเหตุขอแค่พูดความจริงไม่ยุ่งเรื่องสิทธิ์ของคุณแม่กับการถอดถอนใครพร้อมเคลียร์ดราม่าคนว่าหิวแสงดูแลแฟนแตงโมเกินหน้าที่ในรายการคุยแซ่บโชว์พิธีกรถามว่าหน้าที่หลักในงานของแตงโมคืออะไรโมบอกว่าโมจะมีทีมกล้องวิดีโอภาพนิ่งอยู่เลยชั้น3เก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดทีมสตาฟใช้คนในกลุ่มทั้งหมด15คนทั้งหมดเกือบ20คนอันนี้เป็นหน้าที่ของโมพิธีกรถามอีกว่างานใหญ่มากๆทำไมถึงไม่จ้างคนให้รันงานโมบอกว่างานพี่อะเนอะหนูอยากทำเองหนูเป็นคนวิ่งเองเวลาดาราใครมาหนูวิ่งลงไปให้เพราะว่าหนูห่วงแต่ละคนมันเป็นไว้อะไรไม่ใช่งานอีเวนต์เพราะฉะนั้นหนูจะถามทุกคนคำนี้ทุกคนจะได้ยินจากหนูพี่คะพี่สะดวกให้สัมภาษณ์ไหมถ้าพี่ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์บอกนะคะเดี๋ยวให้ทีมพาขึ้นไปหรือให้โมพาขึ้นไปเองก็ได้หรือถ้ามาพร้อมกันก็จะมีทีมการ์ดของพี่เอสกันตพงศ์ส่งมาให้เราจะบอกเขาไปรอคนนี้พาคนนี้ขึ้นไปหนูก็ต้องขอโทษพี่ๆนักข่าวด้วยบางคนเขาไม่สะดวกให้สัมภาษณ์จริงๆเขามาไว้อะไรกระแสดีก็มีดราม่าก็เยอะโดนว่าหิวแสงรู้สึกยังไงกับคำนี้โมบอกว่าใครที่เป็นเพื่อนโมโมดูแลแบบนี้ทุกคนพี่เขาเป็นหนึ่งในคนแรกในชีวิตหนูที่หนูรักมากที่เขาจากไปเท่านั้นเองเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เห็นโมเมนต์ของเราที่เราแสดงออกกับเพื่อนเราเป็นแบบนี้จริงๆเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วเจอคอมเมนต์ลบท้อไหมโมบอกว่าท้อมากค่ะแต่เพื่อพี่คำเดียวพิธีกรถามอีกว่าได้ยินใครพูดอะไรมาถึง hurt ขนาดนั้นโมบอกว่าวันนั้นไม่รู้มาก่อนเลยพี่เอจะเรียกไปทานข้าวเพราะหนูเป็นคนที่ต้องมางานก่อนเพื่อนงานเลิกก็รอเคลียร์งานวันนั้นดึกมากเพราะเป็นวันสุดท้ายหนูต้องคอยเคลียร์ขอบคุณทุกคนหนูก็ตามไปที่บ้านพี่เอก็ไปกินข้าวหนูสาบานเลยว่าหนูไม่รู้ว่าเขาถ่ายวิดีโอเรารู้สึกว่ามันเป็นวันนั้นวันเดียวที่เราได้พูดเพราะวันอื่นเราไม่มีเวลาแม้แต่ดูทีวีต้องไปงานพี่หนูหมายถึงว่าถ้ามันแลกกันได้เอาพี่หนูคืนและเอาชื่อเสียงหนูไปไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาที่มีคนติดต่องานหนูมาหนูพูดเลยว่าพี่พอก่อนเนาะหนูลงให้ได้หนูก็ไม่ได้อยากให้ลูกค้ามาด่าเราเรื่องงานแต่ไม่อยากให้คนอื่นมามองว่าโกยหนูไม่ได้จะทำแบบนั้นเลยพิธีกรถามว่าความน่ารักของอมีนาคนกดไลค์เยอะมากยอด follow เท่าไหร่โมบอกว่า 1.7 ล้านค่ะพิธีกรถามอีกว่าในงานดูแลทุกอย่างดูแลแขกด้วยและดูแลคุณเบิร์ดด้วยโมบอกว่ากับพี่เบิร์ดก็มีดราม่าอันนี้หนูก็เสียใจว่าคิดได้ยังไงแต่ละคนหนูคอยดูแลพี่เบิร์ดเพราะหนูรู้ว่าพี่เบิร์ดไม่ไหวพี่เบิร์ดเขากินข้าวไม่ได้หนูก็ต้องเป็นคนประคองกระแสดราม่าหนูถึงเนื้อถึงตัวพี่เบิร์ดมากไปเราดูแลเกินหน้าที่น้องคิดได้ยังไงว่าเราจะอะไรกับแฟนพี่ปัญญาอ่อนนะพี่แต่หนูก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะหนูรู้หนูทำอะไรอยู่แต่ก็ไม่ควรคิดอะพี่เบิร์ดก็เหมือนพี่ชายหนูก็คนที่พี่เรารักอะเนอะ เบิร์ดดีขึ้นขนาดไหนแล้วโมบอกว่าเขายังไม่เลิกคิดถึงหรอกค่ะโมว่าหลายๆคนก็ move on ไม่ได้ยังหนูเหมือนจะได้แต่พอถึงเวลาจริงๆไม่ได้อีกแล้วเขาก็พยายามหาอะไรทำเป็นเหมือนกิจกรรมที่ทำให้ตัวเองไม่เครียดแค่นั้นเองมันเป็นอาชีพของพี่เขาอยู่แล้วด้วยทำเสื้อมาขาย 1,000 ตัวคนบอกว่าให้ทำมาอีกเยอะๆช่วงกอบโกยเบิร์ดตอบว่ายังไงโมบอกว่าทำแค่พอเพียงก่อนเพราะเขาเป็นคนทำเองผลิตเองสกินเองคุยกับลูกค้าเองตอบแชทเองเขาว่าเขาทำเองทั้งหมดดีกว่าไปจ้างมันเปลืองเงินเขาเป็นคนมัธยัสถ์ตอนที่แตงโมคบกับเบิร์ดใหม่ๆพามารู้จักเขาแนะนำว่ายังไงโมบอกว่าเขาแนะนำว่าฉันจะพาตาหนวดมาให้รู้จักนะเราก็บอกมาสักทีเถอะเพราะพี่เขาคบกันได้แค่2 ปีเองถ้าพี่โมไม่ได้อะไรกับใครจริงๆหนูจะไม่รู้จักทริปที่อยู่ด้วยกันยาวๆเลยก็คือเชียงใหม่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาไปเที่ยวก็อยู่ด้วยกันก็ได้รู้จักพี่เบิร์ดเยอะขึ้นเลยค่ะเขาเหมือนเป็นคนนิ่งๆเงียบๆโมบอกว่าเขาเหมือนเป็นผู้ชายสาย dark นะแต่จริงๆเขาเป็นผู้ชายหวานมากดูอบอุ่นเขาดูแลพี่เราไม่ว่าพี่เราจะแวดๆเขาจะหันไปยิ้มดูเป็นเรื่องน่าเอ็นดูไปเลยในสายตาเขาเราแอบมองบ่อยเวลาเขาจะมีโมเมนต์อะไรกันหนูจะเป็นคนแอบมองน่ารักดีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ